ผมเนี่ย โน้มเอียงไปทางราคา 60 บาทของชาวสวนยาง นะครับ ผมใช้คำว่าโน้มเอียงนะครับ เราต้องมานั่งกันศึกษาวิเคราะห์จริงจังเลยว่า 60 บาทเนี่ยทำได้ไหม
ในส่วนนี้เองรัฐบาลเขาบอกว่าเขาจะช่วยเหลืออยู่ที่ 85 บาท 90 บาทเนี่ยมันพอไหมคะลุง
มันเอาอีสานมาเฉลี่ยมันไม่ได้ อีสานมันมีเหนียว มีน้ำปลา ก็จบแต่คนใต้มันอาหารมันกินมากกินหลากหลาย
กิน หลากหลายทำไมกินหลากหลายจังวันนี้
วันนี้กินหมูฟังข้าวเหนียว
ทำไมท่านกินหลากหลายจังครับท่านวันนี้
ปกติผมจะกินหลายหลากมากกว่านี้แต่วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นหลากหลาย
เหรอ
นี่คือข้าวเหนียว นี่คือข้าวเหนียวโอเค
โอ้ก็สองอย่างแล้วก็หลากหลายแล้วเนี่ยแล้วก็ถุงพลาสติกด้วย
ข้าวเหนียวโอเคแล้วก็หมูอันเดียวตัวเดียว
กินไม้ด้วยไหมท่าน
ไม้กินไม่ได้ปกติก็กินอยู่แต่ว่าวันนี้
อ๋อปกติก็กินหลากหลายไงโอ้หลากหลายมากครับในหมูมีซอสมีน้ำตาลมีเกลือมีทุกอย่าง
โอ้ย ไอ้นั่นที่ไอ้อะไรนะขนอกกอด
<laughs> รวมกันก็เลยหลากหลายในหมูตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม นี่พระอาจารย์
เนี่ย ถ้ารู้ความจริงว่าเพื่อนผมคนนั้นมาจาก นิมิดอ
เนปิดอ
กินหนักกว่านี้อีก
กินนะกินหลากหลายกินขนมจีนมีหลากหลายในขนมจีน